สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับดีเจแตงกวาที่นี่เลยนะคะ งาน Big Fan Fest ครั้งที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ใต้ตึกนิตยสาร Shadow นะคะ งานนี้จัดโดยนิตยสาร Shadow และเพจ Idol Indie ไทยลาวนะคะ และเพจอยากแต้มอยากว้าว รวมทั้งเพจเกรียนบุรีของเราด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะข้างในนะคะเขากำลังทำกิจกรรมการเพ้นเสื้อกัน เดี๋ยวเราไปดูว่า ใครจะเพ้นสวยที่สุด ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าผู้ร่วมกิจกรรมเพ้นเสื้อของเรานะคะ เพ้นอะไรกันบ้างนะนะคะรายแรกเลยเดี๋ยวเรามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ นี่เลย
ຊື່ອາ
ชื่ออะไรนะคะ
ອາ
อาร์ต ชื่ออาร์ต
ເຈົ້າ ອ່າ ອາ
อาร์ตอ่าค่ะ แล้วภาพวาดที่น้องวาดเนี่ย เป็นภาพอะไรพี่บอกว่าอธิบายให้ฟังหน่อยแล้วว่าชื่อว่าอะไรอย่างเงี้ยขอเป็น
ດາກອາຊາ
ค่ะนะตอนนี้มาอยู่กับน้องคนที่สองของเรานะคะ ว่าตอนนี้น้องวาดอะไรแล้วก็ชื่ออะไรไปถามน้อง ชื่อน้องกันเลยดีกว่าเนาะว่าน้องชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ
ສະບາຍດີ ຊື່ໂອ
ชื่อน้องโอ น้องโอตอนนี้เรียนอยู่หรือว่า
ນີ້ເຮັດວຽກແລ້ວ
เรียนทำอะไรอยู่คะ
ນຳບໍລິສັດເອກະຊົນແຫ່ງໜຶ່ງ.
เป็นบริษัทนะโอเค แล้วภาพที่วาดอยู่ตอนนี้ ชื่อภาพอะไรคะ
ນີ້ວ່າໃສ່ຊື່ວ່າສະເປັກສາວນ້ອຍ.
สอะไรนะ
ສະເປັກສາວນ້ອຍ.
สเปคสาวน้อยอืมสเปคสาวน้อยทำไมต้องชื่อนี้ด้วยคะ
ເພາະວ່າສ່ວນໃຫຍ່ຜູ້ໃດກໍຕ້ອງຂ້ອຍກໍມັກແຕ້ມກາຕູນແບບລໍ້ລຽນ ຜູ້ໃດກໍຕ້ອງມີສະເປັກຂອງ ອັນນີ້ຕ້ອງການສະເປັກ.
อ๋อเข้าใจละอันนี้เป็นแบบว่าเป็นคนแก่ที่ชอบเด็กใช่ไหมสเปคสาวน้อยเออสเปคสาวน้อยเลิศเลิศขอสเปคสาวน้อยอีกครั้งหนึ่งค่ะคนเดียวเลย
สเປັກສາວນ້ອຍ.
ตอนนี้เรามาอยู่กับเหยื่อคนที่สามของเราชื่อน้องอะไรคะ
หมิว
ชื่อน้องหมิว น้องหมิว ตอนนี้เรียนหรือทำงานอยู่คะ
เฮ็ดเวียกแล้ว
เรียนทำอะไร
เฮ็ดกับ Shadow.
อ๋อกับ Shadow Media แบบนี้เลย แล้วรูปที่วาดอยู่นะคะ มีชื่อว่าอะไรบอกพี่หน่อยได้ไหม
จัก
ดูใช่
เออมีคนตั้งให้ว่าหมาหัวเน่าอยู่ตัวคนเดียว
อ๋อ ชื่อภาพหมาหัวเน่าอยู่ตัวคนเดียว อืมทำไมอ๋อเหมือนกับว่าอยู่คนเดียวไม่มีใครเลยเหรอเหงาเนี่ยเหรอ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอขออีกครั้งเนาะขอชื่อภาพอีกครั้งเอาเดียวกันเลย
หมาหัวเน่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับเหยื่อคนที่สี่ของเราแล้วนะคะ ชื่อน้องอะไรคะ
ຊື່ສິດ
ชื่ออะไรนะ
ຊື່ສິດ
ซิดนะคะ น้องซิดอ่า ตอนนี้เรียนหรือทำงานอยู่คะ
ອ່າຮຽນຢູ່ຄະນະສະຖາປັດ.
สถาปัตย์
ໂດຍ
มหาวิทยาลัยอะไร
ອ່າ ມຊ ມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ.
อ๋อ มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวนะคะ แล้วงานที่วาดอยู่เนี่ยเขาเรียกอ่ามีชื่อว่าอะไรคะ
ອ່າ ຊື່ບລັສ.
ชื่ออะไรนะ
ບລັສ.
บัส
ແມ່ນລະ.
ทำไมถึงชื่อบัสคะ
ເປັນກະຕ່າຍວ່າມັກແຕ້ມຖືບັດບັດ.
อ๋อ อันนี้เป็นกระต่ายเหรอคะเนี่ย แล้วก็มีเขาหรือว่าอะไรปีกจับได้ไหม สวยสวยอันเนี้ยบัสนะคะ
ບລັສ.
ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเหยื่อคนที่ห้าของเรานะคะ ชื่อน้องอะไรเอ่ย
ชื่อน้ำฝน
น้องน้ำฝนนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ใช่ไหมคะ
โดย
อ๋อสถาปัตย์เหมือนกันคณะเดียวกันกับคนนี้แล้วผลงานของน้องเนี่ยที่วาดอยู่ในเสื้อเนี่ยน้องวาดชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า Freedom
Freedom
Freedom เป็นแบบ
ว้าว
เออเป็นแบบขนนก
เป็นอิสระเป็นขนนก Freedom ตอนนี้วาดเสร็จยัง
ใกล้แล้ว
อ๋อเป็นขนนกแล้วจะวาดอะไรต่อไหม
มีมีสีเขียวเลย
อ๋อ Freedom นะสวยสวยสวยน่ารักด้วย ชอบชอบซื้อต่อไหม ให้เลย น้องบอกให้เลยเว้ยโอเคค่ะสำหรับน้องน้ำฝนนะเดี๋ยวขอพูดดังๆอีกทีแล้วกันเนาะ
Freedom
ค่ะตอนนี้อยู่กับเหยื่อคนที่หกของเรานะคะเป็นสาวน้อยน่ารักมากนะคะชื่อน้องบีบี้ใช่ไหมชื่อบีบี้ใช่ไหมบีบี้อ่ะตอนนี้บีบี้เรียนอยู่ทำงานอยู่
เรียนอยู่
เรียนอยู่ที่ไหน
มเจ็ดมหก
มหกของไทยมเจ็ด
มเจ็ดของเรา
เจ็ดของเราน่ารักอ่าโอเคสำหรับตอนนี้น้องบีบี้มีผลงานชื่อว่าอะไรที่จะ present นำเสนอ
ว่าความเป็นเจ้าของ
อะไรนะ
ความเป็นเจ้าของ
ความเป็นเจ้าของทำไมต้องความเป็นเจ้าของด้วย
เพราะว่าเขียนชื่อคนหนึ่งแล้วแบบใส่ apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของ
อ๋อ นี่ไง นี่คือ apostrophe s ใช่ไหม อันนี้คือชื่อใครเนี่ย
ชื่อคนนั้น
ชื่อคนไหน ชื่อคนนั้น
ชื่อคนนั้นเลย
อ่ะมันอ่านว่าอะไรคะ
I
I แล้วก็ apostrophe s เนาะ เป็นงูด้วย ศิลปะนะคะ
หัวงู
อ๋ออันนี้หมายถึงหัวงูโอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอชื่ออีกรอบหนึงดังๆเลยแล้วบอกตรงนี้
ความเป็นเจ้าของเนาะอันนี้เกือบแตะฮอนเรามักใส่เกือบแตะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะอยู่กับคนที่คนที่เจ็ดอยู่กับเหยื่อคนที่เจ็ดของเรานะคะ เป็นหนุ่มหล่อมาคู่เลยแพ็คคู่ใช่ไหมคะ อันนี้แพ็คคู่ป่ะ
ใช่
อ๋อมาด้วยกันช่วยกันวาดป่ะ
ครับ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อเล็ก
ชื่อเล็กชื่อน้องอะไร
โอบี้ครับ
อะไรนะโอบี้โอชื่อเท่นะ
ครับ
อ่าแล้วพี่จะถามอ๋อตอนนี้เรียนอยู่หรือเปล่าคะ
อ่าเรียนอยู่ปีสอง
ปีสองที่มหาวิทยาลัย
อ่าดัชนีโทรคมนาคม
อ๋อค่ะ คณะอะไรกันบ้าง
ลาวเวียดไอที
อะไรนะคะ
ลาวเวียดไอที
ไอทีของน้องอ๋อไอทีเหมือนกันสำหรับผลงานวันนี้ของน้องสองคนน้องเล็กกับน้องโอบี
ครับ
นะคะ ผลงานที่จะตั้งชื่อเนี่ยชื่อว่าอะไรช่วยบอกหน่อยได้ไหม
ชื่อกลุ่มซีโร่ฮะ
อะไรนะ
Devil Zero
Devil Zero
ใช่
อ๋อมันเป็น devil โคตรเท่เลย
ใช่
ชอบชอบนี่ใช่ไหมที่ paint Devil Zero
ใช่
มันหมายความว่าอะไรคะ
มันเป็นชื่อกลุ่มกลุ่มคอสของ
อ๋อ เป็นชื่อกลุ่มของ
กลุ่มคนที่มาอยู่กลุ่มคนที่มาอยู่ร่วมกันชอบสิ่งเดียวกัน
อ๋อ ชอบสีเดียวกันแล้วก็
สีชอบสี
ชอบสิ่งสิ่งเดียวกันแล้วก็มาอยู่รวมกัน อ๋อ โอเคนะคะ สวยงามมากแล้วอันนี้คือรูป devil เหรอ
เป็นโลโก้ครับโลโก้
ดีไซน์ออกมาเอง
อ่า
สวยสวย
Devil Zero
อื สวัสดีค่ะ เรามาอยู่กับเหยื่อคนที่ แปด ของเราแล้วนะคะ สาวสวยน้องชื่อว่าน้องอะไรคะ น้องโอกี้นะคะอ้าวเมื่อกี้บอกโอเคโอกี้โอเคก็ได้เนาะอ๋อโอกี้น่ารักกว่า แล้วก็อ่าสำหรับน้องโอกี้ในตอนนี้เออเรียนหรือว่าทำงาน เรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ดงโด
มหาวิทยาลัยดงโดค่ะอืมคณะอะไรคะ
เศรษฐศาสตร์และบริหาร
โอ้เก่งนะเนี่ยเศรษฐศาสตร์สาวเศรษฐศาสตร์โอเคสำหรับตอนนี้ผลงานที่เด็กเศรษฐศาสตร์นี่ไม่แพ้เด็กสถาปัตย์เลยนะว่าสถาปัตย์ว่านี่ผลงานที่น้องวาดอะผลงานอะไรชื่อว่าอะไรชื่อบอกเลยได้ไหม
เป็นชื่อของตัวเอง
อะไรนะ
เดวิล
โอกี้เดวิลเป็นชื่อของตัวเองผลงานคือโอกี้เดวิลแล้วเป็นชื่อของตัวเองทำไมถึงอยากจะตั้งชื่อนี้อืมทำไมต้องตั้งโอกี้เดวิลด้วยอ่ะ
มันจะเป็น
เท่เหรอ
แม่เป็นผู้หญิงที่เก่งไว้ก่อน
นี่มันไม่ใช่ angel ใช่ไหม
เดี๋ยว
ทำไมไม่ angel
เจ้าอ่อนแอ
อ่อนแอเอออันเนี้ยแบบ devil มันดูแบบว่าแข็งแกร่งเท่ว่างั้นโอเค
โอกี้เดวิล
โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเหยื่อรายที่เก้าของเราเก้าคนแล้วนะคะ สาวสวยน่ารักชื่อว่าอะไรคะ
นานา
นานาตอนนี้เรียนอยู่หรือทำงานอยู่คะ
อ่าเรียนอยู่
เรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
ปีหนึ่งอยู่มหาวิทยาลัยแห่งชาติ
อ๋อคณะอะไรคะ
สถาปัตย์คณะหมูกรอบ
สาขาวคณะหมูกรอบว่าอยู่ว่าลูกเด็ก
ซื้อร้านเดียวกันเลย
ไม่ใช่คณะสถาปัตย์นะคะ สถาปัตย์นี่มันมีเอกปะ
อ่าตอนนี้บ่ได้บ่สิมีบ่
อ๋อ
เพราะว่ายังยังบ่ทันได้เข้าเรียนเทื่อ
ค่ะโอเคสำหรับผลงานของน้องอยากตั้งชื่อว่าอะไรคะแล้วก็เพราะอะไร
ตั้งชื่อว่าหยังดีจิ๋ว
ตั้งชื่อว่า บี เอส เนาะเป็น บี เอส เป็นชื่อทีมคอสเพลย์ในลาวเนาะเป็นชื่อทีมของพวกเขาเอง
อ๋อ ชื่อทีมคอสเพลย์เป็นคอสเพลย์ด้วยเหรอ
อ่า
อ๋อชื่อทีมคอสเพลย์ในลาวสวย อันนี้เออสวยนะยอดสวยนะขอซื้อได้ไหมขอซื้อแจกหรือให้ฟรีโอเคค่ะ บี เอส รายที่เก้าของเราแล้วนะคะ สวยมากนะคะเหยื่อรายที่เก้าเดี๋ยวดูเห็นก่อนอ่ะจะถามก่อนว่าน้องชื่ออะไรคะ น้องน้ำฝนโอ้ชื่อน้ำฝนเลยชื่ออะไรอยู่คณะอะไรเรียนอะไรคะอยู่มเจ็ดก็คือมหกใช่ไหมอ๋อมเจ็ดน้องน้ำฝนมเจ็ดนะคะวาดรูปสวยขนาดนี้อ่าพี่จะถามผลงานชื่อผลงานของน้องผลงานอะไรคะ
มิสเตอร์ยีราฟ
อะไรนะ
มิสเตอร์ยีราฟ
มิสเตอร์
ยีราฟ
ยีราฟทำไมถึงเป็นมิสเตอร์ยีราฟอ๋อเออนี่ไงมียีราฟวาดรูปยีราฟแล้วก็เป็นคนนะคะมิสเตอร์ยีราฟแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นยีราฟยีราฟยังไม่งอกงอกแค่เขา
หนังสือหน่อย
มิสเตอร์ยีราฟ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับเหยื่ออีกรายหนึ่งแล้วนะคะน้องคนนี้น่ารักมากตัวเล็กๆจิ้มลิ้มชื่อว่าอะไรคะ
มีน่า
มีน่าชื่อมีน่าชื่อน่ารักเลยคนก็น่ารัก อ่ะสำหรับมีน่าแล้วมีเอ่อตอนนี้มีน่าเรียนอยู่หรือว่าทำงาน
นะ
เรียนอยู่ นะคะ
เป็นอย่าง
อ่า ผลงานที่วาดคือผลงานอะไรชื่อว่าอะไร
เอาสีขาวอ่ะ
ชื่อว่า Little Flower
อะไรนะ
Little Flower
Little Flower
เอาปากไหมปากออก
ทำไมถึงชื่อนี้คะ
เพราะอีกแป๊บนึงจะมีดอกไม้
อ๋ออีกแป๊บนึงจะมีดอกไม้แบบนี้
เล็ก
อ๋อก็เลยเป็น Little Flower แล้วก็มีเป็นหน้าคนนี้ใช่ไหมว่าสวยเนี่ยของคนนี้คล้ายกันเลย เป็นเพื่อนกันป่ะ
ได้แล้ว
โอเค
Little Flower
ตอนนี้เราอยู่กับแอดมินไอดอลอินดี้ไทยลาวของเราสุดหล่ออินดี้ของเราตรงนี้เลยทรงผมนี่มาแรงแซงโค้งมาก เราจะมาถามพี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
ปูครับ
พี่ปูพี่ปูปูของเรานะคะ พี่ทำงานอยู่เรียนอยู่คะ
ตอนนี้ครับแก่เกินเรียนแล้วครับ
หรอนึกว่านึกว่าทำงาน
เกษียณแล้วครับเกษียณการเรียนมานานแล้วครับ
โอเคค่ะสำหรับภาพที่พี่ปูวาดอยู่เนี่ยเป็นภาพอะไรคะแล้วชื่ออะไร
อันนี้อันนี้จะเป็น character ตัวเองครับ หัวฟูฟูครับ แล้วก็เป็นหัวจะเป็นหัวเราอ่าก็จะใช้แค่สีดำกับสีแดงอ่าเพราะว่าเปลืองครับ ใช้เปลือง
จริงจริงเพราะเปลือง
ใช่ใช่ครับเปลือง
เฮ้ยแต่สวยตอนนี้ศิลปะมาก
ใช่ตอนนี้
พี่เขา paint เก่งด้วยนะ
ตอนนี้จะแบบ ตามจินตนาการเลยอ่าจะไม่ได้ร่างภาพแต่ว่าจะ paint เอาเลยตัวนี้อ่าซึ่ง paint paint เสื้อเนี่ยมันก็ใช่มันจะยากยากกว่าวาดรูปบนกระดาษ ใช่ เพราะว่าผ้าผ้าเนี่ยมันมัน paint ยากเพราะผ้ามันมันจะเป็นขนๆเนาะคือเวลา paint ออกมาแล้วเนี่ย paint ไม่ดีมันก็ อ่าจะเลอะเทอะหมดเลย เราลบไม่ได้ แต่ถ้าเป็นกระดาษเราลบได้ครับอ่านี่ก็เป็นเทคนิคของเรา ที่วันนี้มาสอนน้องๆด้วย
วันนี้พี่ปูมาสอนน้อง
สอนน้องๆ paint นี่นะก็จะมีเห็นบรรยากาศนี่นะรอบๆอันนี้แหละ เดี๋ยว ลองไหมลองสักหน่อยไหม
ๆ ลองลองเดี๋ยวลองคนละตัว
เอาตัวนี้ก่อนนะ
ฝีมือจะเป็นอะไรเงี้ยอะไรลองเนี่ยนะ
อ่าลองนี้ก่อนนี่
อ่า แต้มได้นะ
ได้ได้
แต้มยังไงอะ
ได้
แต้มเลยเหรอ
อ้าวพังเลย
อ้าว
ได้ได้ได้มาเลยได้มาเลยได้มาเลย
มีห้าสีเนาะ
ใช่ใช่แล้ว
นี่ไงปก
เห็นไหม
ตามดูที่เป็นช่องโหว่แล้วกัน ชอบว่า
เนี่ยพอลองแต้มแล้วผ้ามันจะแปลกกว่ากระดาษไหม
มันก็ยากกว่าเนอะ
ใช่ใช่ อ่ะพอละพอละงานพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ใหม่อีกตัวหนึ่งเลย
กลัวเลอะใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณพี่ปูแล้วกันเนาะ
บายแล้วค่อยมาดูตอนเสร็จแล้วชื่อเสื้อหัวผม
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับนะคะพี่ พี่เพชรพิมพ์นะคะเป็นเจ้าของนิตยสาร Shadow เจ้าของงานที่นี่นะคะเดี๋ยวเรามาถามกันเลยว่าผลงานที่พี่เขาวาดอยู่ชื่อว่าอะไร
ผลงานนี้เป็นเป็นของคนอื่นที่แต้มยังบ่แล้วเนาะแท็กทีมมาแต้มก็เลยว่าดวงตาที่บ่มีเจ้าของ
ดวงตาที่ไม่มีเจ้าของ ดวงตาที่ไม่มีเจ้าของ
แต่ถ้าใครจะเป็นเจ้าของก็สั่งได้เนาะจะแต้มให้
โอเคค่ะ
ดวงตาที่บ่มีเจ้าของ
ชื่อพี่อะไรชื่ออะไรคะ
มุกดาวัน
มุกดาวันนะคะอ่าตอนนี้เรียนอยู่หรือทำงานอยู่คะ
ทำงานเรียนอยู่
อ๋อนี่ไง Shadow นี่เลยอ๋อนะคะอ่าจะถามว่ารูปภาพที่วาดอยู่นี้ชื่อว่าอะไรนะคะ
อ่าชื่อหนอนหันษา
หนอนหันษา
เพราะว่าภาษาไทยชื่อว่าจังไง
เออหนอนหันษาเหมือนกันแหละ
เป็น เป็นเป็นหอยที่จริงก็ที่จริงเป็นหอย
เป็นหอยแต่ตั้งชื่อว่าหนอนหันษา ตอนนี้ก็จะมี
โน้ตโน้ต
อ๋อที่ร้องเพลง
กำลังผิวปาก
อ๋อกำลังผิวปากเนี่ย
หนอนหันษา
วันนี้เราจะมาเพ้นเสื้อกันนะคะ ดูซิว่าฝีมือจะ ได้ระดับไหน น้องเล็กเรานะคะ อันนี้ สุดยอดอ่ะวันนี้บอกว่า ผ่านการประกวดมาหลายรางวัลมากเลย สวย
นั่นแหละนั่นแหละ
หิวหิว
พวกมึงเหรอ ดอกไม้ยังบ่เกิด ดอกไม้
เราจะมาเขียนคำว่า เกียนบุรี
แป๊บใส่ดี นี่
ของแท้
เขาเรียกคนละเป็นเรียกเขาคืออะไร
มันเป็นศิลปะ เฮ้ยสีเขียว มันต้องสีเขียว
รักรักหยด
ยังยังครับ ยอดจริงฮะ ศิลปะนะ ถ้าอยากให้สีลื่นนะเราต้องผสมน้ำลายนะห้ามผสมน้ำเปล่า น้ำลาย มันจะหนืด
โดย
มันแซ่บเพื่อแซ่บจริง ผสมน้ำลาย เขาเสร็จหมดแล้วฮะเขาเสร็จหมดแล้วฮะแต่เราฮะยังไม่เสร็จนะ
อันนี้ไปก่อน
เพราะเรายังเกรียนอยู่ฮะ เรายังไม่เสร็จนะถูกไหมคนอื่นเราเสร็จกันแล้วนะ ตอนนี้สวยงามมากของเราฮะรอลิงนี่ครึ่งชั่วโมงฮะ สีที่ให้ดีต้องผสมน้ำลายเท่านั้นนะฮะขี้มูก <laughs> ไม่ใช่นะเดี๋ยวเค็มนะขี้มูกเดี๋ยวเค็มไม่ได้นะ มันไม่อร่อยต้องน้ำลายนะ อืมเนี่ย
การวาดรูปให้ดีต้อง
ทำมันรูปให้ดีฮะ นี่ฮะ ในใจก็ต้อง คิดถึงเสียงดนตรีนะฮะ นี่ อันนี้คือตัวบอใบไม้นะฮะ บอแบ้ครับบอแบ้ เออ สมัยเรียนภาษาลาวได้บีบวกนะบอบอกนะ
ใช่
รอลิงอ่ะก็รอลิงนะอยู่นี่นะรอลิง กอไก่หรือเปล่า กอไก่ มอมา เฮ้ยอันเดียวกันนะ นอนกเออ
นก
เออ
มอม้า แล้วรอเรือล่ะ
กอเกียนมากกว่าพี่ว่านะ
รอเรือเหรอรอเรือ
ฮอเหือ โอ้ ฮอเหือ
ว่าภาษาลาวเป็นเบียร์
ฮอเหือ บอเบ้ผอเพิ่ง ใช่ไหมผอเพิ่ง เมื่อคืนนี้ฮะไมเคิลเจโร่เข้าฝันนะบอกว่าให้มา paint ที่นี่นะฮะ ผมมาตามฝันครับ มาตามฝัน ฝันฝันกลางวันนะ เกรียน
เอา
ทำอะไรช้าฮะ
เขา
เขาเสร็จกันหมดแล้วนะฮะ
โจ ตั้งโจที่จะตั้ง
นี่ต้อง
มั่นใจในฝีมือตัวเองแค่ไหนคะ
มั่นใจสุดๆนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่คะ
สามแสนเปอร์เซ็นต์เลยฮะ คือ เกรียนบุรี
ทำไมต้องชื่อเกรียนบุรี
คิดไม่ออกเลยฮะเกรียนบุรีไว้ก่อนครับ เกรียนบุรีแปลว่านครแห่งความเกรียนฮะ แปลว่าเมืองที่มีแต่ความเกรียน ไม่มีซีเรียสนะไม่ fake ตลกขบขันนะมอบความสุขนะฮะ ฮะเราต้องเกรียนนะฮะ
แก่ขนาดนี้แล้วเป็นเด็กขวบ
มีชีวิตใช้ซะฮะ มีชีวิตใช้ซะ เจ้าจงเกรียนอย่างมีความสุข เกรียนอย่างเป็น artist มันคือศิลปะ